สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์พลนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องแตนก็จะมาขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานประกวดพระเครื่องก่อนนะคะ ในวันที่ 30 พฤศจิกาที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะเนาะ ในส่วนของงานเราก็เริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ ถึง 5 โมงเย็นนะคะ ในส่วนของพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่มาไกลๆกันเนาะ น้องกันมีข้าวเลี้ยงตอนเช้านะคะ ถ้ายังไงก็มาทานที่นี่ได้เลยนะที่โรง
มีกระพงกาแฟเรียบร้อย
มี ทุกอย่างพร้อมนะคะ
ครับ
ก็ไว้รอรับรองพวกพี่ๆอยู่แล้ว
ห้องน้ำห้องท่าก็มีหลายห้อง
พร้อมค่ะ บางคนเมื่อคราวที่แล้วบางคนมาตั้งแต่ตี
สบาย
4 <laughs> มาถึงเนี่ยลงรถตอนเช้าก็รออยู่ตรงนั้นเลยแม่ครัวไปแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วง ก็แล้วกันก็มีข้าวเลี้ยงให้นะคะ ไม่ต้องไปหาทานที่ไหนเนาะก็ไปทานที่งานได้เลยนะคะ ก็เราก็พร้อมที่จะดูแลทุกท่านอยู่แล้วในงานนะคะ
ครับ
ก็วันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้นะคะน้องกันก็อยู่กับพระบางขุนพรหมเรามาศึกษาในส่วนของพระบางขุนพรหมต่อนะคะรอบนี้อาจารย์ยังไงดีคะ
เป็นพระสมเด็จกรุใหม่ของคุณพรหมพิมพ์เส้นด้าย
โอ้
นะครับ
นานๆลงทีนะเส้นด้าย
พิมพ์เส้นด้ายก็มีลักษณะของการดู ก็คือเส้นสายเขาจะเล็ก
โอ้
ก็เป็นลักษณะของ เส้นเล็กๆเหมือนเส้นด้าย
เล็กๆบาง
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อพิมพ์
ๆค่ะ
นะครับ แขนจะตีโค้ง แบบนี้นะครับ แล้วก็การนั่งก็เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร
เป็นรูปแอปเปิ้ล
หัวเข่าทั้งสองข้างก็เล็กพอๆกัน
บางๆหมดเลยนะคะ
คล้ายๆกับพิมพ์เจ็ดชั้น
อ๋อ
นะฮะ พวกเข่าตรงคล้ายๆกันนะฮะ
เข่าตรงค่ะ
แล้วก็ฐาน อันนี้ฐานบัว
ฐานบัวฐานสิงห์
ตรงนี้เป็นฐานสิงห์ แล้วก็เป็นฐานล่างสุดฐานล่างสุดส่วนมากจะตีคู่
ตีโคอ๋อฮะ
แบบนี้ นะครับ การที่เราดูพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่า เราไม่ได้เน้นของเรื่องในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายต่างๆ
เพราะว่าส่วนใหญ่บางขุนพรหมเขาคาบเขาจะเยอะ
เราจะเน้นในเรื่องของความเก่าและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
ใช่ค่ะ อือฮะอือฮะ
ถ้าเราดูบ่อยๆเนี่ยเราก็ชำนาญ เราสามารถเปรียบเทียบได้ว่าพระบางขุนพรหม การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมันจะมากกว่าพระ วัดระฆัง
นี่ไงเพราะว่าคราบ
ถ้าองค์ไหน
เขาจะเยอะ
เขาบอกว่าเป็นพระบางขุนพรหมแต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีน้อย เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่ได้ใช่ อันนี้คือหน้าของเนื้อนะ
ค่ะก็จะมีคราบ
มี ที่กรุ
เหล
พอปืระมาณ
องๆ
สีเหลืองๆนี้ก็มาจากสภาพแวดล้อมในการเก็บ คือในเจดีย์อ่ะ
อ๋อในเจดีย์มี9ชั้นนะคะในเจดีย์มี 9ชั้นไม่ได้มีชั้นเดียวเนาะ
สมัยน้ำท่วมมันก็พัดน้ำโคลนน้ำอะไรมาใช่ไหมล่ะเวลามันแห้งมันก็
ไม่ใช่ค่ะ แต่ชั้นไหนอยู่โดนน้ำเยอะหน่อยอยู่ข้างล่างหลังจากน้ำลงมาก็จะโดนขี้โคลนเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เว ลาน้ำแห้งปั๊บไอ้พวกสีจากน้ำโคลนอะไรเงี้ยตกมา
มันจะตกมาก็จะบางองค์แช่อยู่ในน้ำเลย
บนองค์พระอย่างเงี้ยนะ แต่พระในเนื้อในจริงๆก็จะเป็นสีขาวแบบนี้
ใช่ค่ะขาวฟู
สีน้ำตาลนี่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของบางขุนพรหม
บางขุนพรหมใช่ค่ะ
นะครับ พระบางขุนพรหมเนี่ยมันเป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย ปลอมยาก
อืม
ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอันนี้ก็เป็นปูนงอกขึ้นมานะ
ใช่ค่ะเป็นคราบ
สีดำๆนี่เป็นส่วนที่ต่ำ
ใช่ค่ะ
สีน้ำตาลใสก็เป็นส่วนที่สูง แล้วก็สังเกตดูพระแท้นะครับ สีเขาจะ
ไม่เสมอ
หลายสีผสมกัน
เออ
มีสีเข้มสีอ่อนผสมปนเปกันไป ถ้าเป็นพระเรียนแบบจะสีเดียวทั้งองค์
สีเนียนเนียน
อันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะต้องมาสังเกตนะครับ แล้วก็ขี้กุ ของพระบางขุนพรหมก็มีหลายแบบ อย่างองค์นี้ขี้กุก็เป็นลักษณะแบบนี้ ก็ไม่ได้เป็น ประเภทฟองเต้าหู้หรืออะไรแบบพระเซียนเขา
ใช่ค่ะใช่ ใช่
บางคนเห็นแต่พระเซียนเห็นขี้กุแบบนี้ก็ว่านึกว่าเป็นพระปลอม ความจริงก็ไม่ใช่นะครับ
เป็นฟองเต้าหู้ก็มีนะคะแต่ก็ต้องดูว่ามันไม่ได้เป็นทุกองค์นะ
มันอยู่ที่พระองค์นั้นถูกเก็บไว้ในตำแหน่งไหน
ใช่ใช่คือมันไม่ได้เป็นทุกองค์นะคะบางองค์ส่วนใหญ่อะที่เราเจออะมันน้อยมากนะที่เป็นฟองเต้าหู้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็พระที่เรามีเนี่ยมันก็มีตั้ง9ชั้นเนาะมันต้องมีตั้งแต่ขี้โคลนจนถึงไม่โดนพระไม่โดนน้ำเลยก็มี
ใช่บางองค์นี่ผิว แทบจะไม่มีขี้ขุแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
ใช่ สวยสวยบางองค์สวยก็ราคาก็สวยตามเนื้อพระเลยนะคะ
สวย มีเยอะนะฮะ แต่พระบางขุนพรหมเนี่ยเป็นพระที่ คลาสสิก
ใช่ค่ะ
ใครมีพระแบบนี้นะฮะ ก็อย่าไปล้างขี้กุออกครับ เพราะว่าจะกลายเป็นพระที่
เราเคย
ดูยาก
ล้างเพื่อดูเนื้อใน
จะกลายเป็นพระที่ดูยาก เคยไปงานประกวดที่สนามบินอ่ะ
ค่ะน้ำวินน้ำมาเหรอ
ไม่ใช่สนามบิน ดอนเมืองอ่ะ
อ๋อ
ของทหารอากาศ
อ๋อ
พระบางขุนพรหมของทหารอากาศส่วนมากจะมีการล้างหมด
ล้าง ล้าง
เนื้อจะขาวจั๊วะหมด
เนื้อจะขาวแล้วแบบ
ถ้าคนไม่เคยเห็น
ก็จะเป็นการผิดเนื้อผิดพิมพ์ไปเลย
ถ้าคนไม่เคยเห็นก็คิดว่าพระปลอมแต่ความจริงเป็นพระที่เขาล้างมานะครับ
ใช่ค่ะมันจะผิดเนื้อผิดพิมพ์ อืม
พระที่ดีก็กลายเป็นพระเก๊ไป
แค่เก๊ไปเลย
ขนาดสวยๆ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพประมาณนี้ไปให้เซียนดูเขายังบอกว่า
เขายังไม่เล่นเลย
เขาบอกพระปลอมนะ
เขาไม่บอกพระปลอมค่ะอาจารย์เขาบอกพระผิดพิมพ์
ที่เขาบอกแบบนั้นก็คือเป็นการปฏิเสธที่จะซื้อ
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ก็เพราะว่าเขาโปรโมทมาเนาะใครมีพระแบบนี้เขาจะซื้อ 20เขาจะซื้อ20-30
ใช่มันไม่เหมือนของเขาไง
ล้าน มันแค่เป็น
วาทกรรม
สิ่งที่สร้าง มูลค่าในทางธุรกิจในการค้าการขาย
ใช่ค่ะ เป็นวาทกรรมอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง
ไม่มีใครซื้อพระ แพงนะฮะถ้าคนที่มีความรู้
ใช่ค่ะ
อย่าง
เฮ้ยพูดงั้นเนี่ยถ้างั้นหนูขายแพงก็เป็นเรื่องอะเด็
ไม่ใช่คือถ้าคนที่มีความรู้อ่ะ
อ่าฮะ
เพราะเขารู้ว่าพระถ้าเราดูเป็นเนี่ยมันก็มีเยอะแยะไป
มันก็มีราคานะ
ใช่ เราไปเจอพระองค์ละร้อยยังต่อเขา3 องค์ร้อยเลย
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะ
ชอบต่อขอให้ต่อสักนิดนึงก็ยังดี
ครับ มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่า เป็นจุดที่เราจะต้องมาสังเกต ยิ่งเป็นพระบางขุนพรหมด้วย
ยิ่งต้องดูนะคะ
ตามขอบพระจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น เมื่อเราดูขอบพระเสร็จ เนี่ยเราเห็นขอบเห็นไหมเป็นเส้นสายเขาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
อืม
นะมีปูนงอก อันนี้คือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เมื่อเราดูขอบพระเสร็จก็มาดูตรงเนื้อ อย่างองค์นี้มีความสูงความต่ำชัดเจน
ตาปั๊ม
ตาปั๊ม น่าจะเป็นสีน้ำเงินสมัยนั้น
ใช่ค่ะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันลืมเลือนไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้สีสันก็เปลี่ยนเป็นสีม่วง
ชัดเจน ตาปั๊มชัดเจนนะคะบางอย่างบอกตาปั๊มชัดเจนมากนะคะ
ก็แล้วแต่การเก็บอีก คือในขณะปั๊ม เนื้อพระก็แห้ง
อือฮึ
เส้นสายก็เล็กละเอียด
อ๋อก็คม
แล้วก็ถูกนำไปเก็บ ถ้าถูกไว้ไปเก็บไว้ในกรุอีกมันก็จะเลอะเทอะ
เออก็
ถ้าไปอยู่ในมือคนก็อาจจะเรียบร้อยไม่เปื้อนอะไร
อ่าไม่เปื้อนอะไร
ก็แล้วแต่การเก็บนะครับ
เพราะว่าปั๊มเสร็จแล้วก็ใส่หีบใส่หีบใส่หีบอันนี้อาจจะเลอะเทอะติดมั่งมาติดมั่งแล้วแต่
แล้วก็ลักษณะของตา ปั๊มเนี่ยไม่ได้เป็นจุดที่เราจะต้องนำมาตัดสิน
อือฮึ
ว่าพระองค์ที่เราดูนั้นจะเป็นอย่างไรจะแท้หรือจะเก๊
ตาแท้ตาเก๊อะไรอย่างเงี้ยมันมีการเปรียบเทียบนะคะในส่วนของตาปั๊มนะมันมีการเปรียบเทียบตาโดยอัตโนมัติ
ไม่หรอกครับมันสิ่งที่จะต้องดูจริงๆก็ต้องดูเนื้อพระว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ บางกลุ่มนี่บางกลุ่มนี่ดูที่ตาเลยนะว่าวัดองศาตากันเลยนะคะว่าอย่างงู้นนะ
ก็เหมือนพระเหรียญปัจจุบันดูขอบตัดอย่างเงี้ย
เออใช่
ก็เป็นการทำขึ้นมาหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ ใช่เพราะว่าในส่วนของขอบตัดเหรียญเนี่ยแล้วลงปั๊มเนี่ยเขาก็ยืนยันว่ามันใช้ไม่ได้กับทุกเหรียญเนาะ
ก็ที่เขาเล่นกันเขาเล่นขอบตัดก็ยังสงสัยว่าเขาสร้างมาเปล่า
ไม่ได้สร้างนะ
ใช่ไหม
อ่า
ต้องเป็นขอบแบบนี้เท่านั้นอย่างเงี้ย
ใช่ บางทีขอบนี้มันมีแค่100 เหรียญนะ
ถ้าเขาสร้างมาใหม่ล่ะ
ก็ไม่ใช่ขอบนี้แล้ว
ก็หมายความว่าพระที่เขากำหนดว่าตาวัดเป็นอย่างนี้หรือขอบตัดต้องนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นพระที่เขาสร้างเลียนแบบมาหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ อันนั้นแหละว่ากันอีกทีหนึ่ง
แล้วมา ถือว่าเป็นพระแท้
ใช่ อันนี้มันก็อยู่ที่เจตนาของคนสร้างดีกว่านะ
ใช่ คือเอาถ้าเราลักษณะแบบนี้มาตัดสินเนื้อพระตัดสินพระนี่ถือว่าใช้ไม่ได้
แย่เลย ใช่ค่ะ
สิ่งที่จะต้องดูจริงๆก็ต้องดูความเก่า ดูเนื้อหาว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพประมาณไหน
ใช่ใช่
มีขี้กรุไหม ไม่ใช่ดูในเรื่องของตาวัดสีอะไร
<laughs> ตาปั๊ม อะไรละเจดี
น้ำหมึกสีอะไร
ต้องอย่างนี้เจดีต้องอย่างนั้น
ใช่ ในสมัย60 ปีที่แล้ว
<laughs>
การแกะต้องใช้มือ
แกะเจ ใช่อาจจะไม่ตรงอาจจะไม่เท่ากันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
มันจะไม่เหมือนกันหรอกนะ
มันไม่ใช่เครื่องนะมันไม่เหมือนกัน อันนั้นก็ขำๆนะคะแค่เป็นความรู้เล็กๆน้อย
มันเป็นลักษณะการใช้ แบบอาชีพเซียนมาตัดสินพระ
ๆมาตัดสินพระใช่ค่ะ อันนี้ก็เราก็ดูค่าความเก่ายังไงเราก็ต้องดูค่าความเก่าเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ
เนี่ยอย่างเราเห็นปูนที่งอกขึ้นมาสีขาวๆเนี่ย
เนี่ย
ต้องใช้เวลานานมากถึงจะงอกขึ้นมาแบบนี้
กว่าจะขึ้นมาได้อย่างน้อยก็
อย่างนี้ยิ่งนานกว่าคืองอกจนแห้งเป็นเนื้อแล้วเนี่ย
เนื้อ
เห็นไหม อันนี้เป็นส่วนที่สูงนะ
นะฮะ
มีความสูงความต่ำอันนี้นานกว่าอีก
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เป็นจุดที่เราต้องมาตัดสิน
คือยังไงเราก็ต้องดูความเก่าให้เป็นกันยังยืนยันนะคะว่าทุกคนก็ยังต้องดูคือการศึกษาพระสมเด็จเนี่ยหรือพระเนื้อดินต่างๆนะคะยังไงเราต้องดูความเก่าให้เป็น
ใช่
แล้วแต่พิมพ์แล้วแต่ทรงแล้วแต่เนื้อหามวลสารด้วยนะคะ
ดูพระสมัยนี้ก็ไม่เหมือนกับดูผู้หญิงนะ
ทำไมอะคะ
สมัยนี้ผู้หญิงยิ่งแก่ยิ่งสวย
โอ้จ้า
เพราะว่ายิ่งมีอายุมากยิ่งมีเงิน
<laughs> ยิ่งทำ
แล้วก็มีเงินซื้อเครื่องสำอาง
ใช่ อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่เพราะเอาเขาแพงนะ
แต่สอบถามอายุดูโอ้โห
หมดเลย <laughs> โอ้ยแรง
50-60
นะคะก็
เพราะตั้งแต่พระเงี้ยมันเรียนมันทำไม่ได้
มันทำไม่ได้ไงใช่ค่ะสมัยนี้นะก็ยังทำไม่ได้ก็ศึกษากันเบื้องต้นนะคะสนุกสนานกันตามความรู้ที่เราให้ไปนะคะก็เอาไว้เป็นแนวทางในส่วนของการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง
ครับ
นะคะ
อันนี้ก็ผลึกแคลไซต์นะ
อือฮึเนี่ย น่าจะกระเทาะหรือเปล่าจ๊ะ
บางส่วนก็เป็นผลึกแคลไซต์ก็เป็นก้อนแบบนี้
อืมอือฮึ
แล้วน้ำหมึกเวลาปั๊มทับที่กรุเนี่ยสีก็จะค้ำเห็นไหม
อ่าใช่ใช่
ถ้าเป็นน้ำหมึก
มันลงไปในเนื้อ
ปั๊ม พื้นธรรมดาสีก็จะอ่อน
อ่าฮะ
แล้วก็สภาพแวดล้อมในการเก็บก็ทำให้สีสันของน้ำหมึก ไม่เหมือนเก่า
ไม่เหมือนเก่า บางทีปั๊มสีน้ำเงินออกเป็นสีม่วง
ใช่
ปั๊มสีแดงออกไปเป็นสีอื่นอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของตาปั๊มเนี่ยมีหลายสีมากนะคะไม่ใช่มีเฉพาะสีม่วงอย่างเดียวนะมีหลายสีมากนะที่การเห็น
เนี่ยอันนี้ก็เป็นโรคผลึกแคลไซต์
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นผลึกที่แห้งแล้ว
อืม
เป็นเนื้อแล้ว
ให้เห็นชัดๆนะคะว่าอันนี้คือตาปั๊มก็ยังมีร่องรอยการปั๊มบางองค์ไม่ชัดเลยไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยแต่ก็มีการปั๊มตา
อืม
ถ้าส่วนใหญ่เนาะก็อันก็เอามาให้ชมเป็นเบื้องต้นนะคะในส่วนของ พระเครื่องนะที่เข้าร่วมงานประกวดเนาะ
ครับ
ทุกสายนะคะก็ทุกสายเลยนะคะในส่วนของงานประกวดแล้วก็มีพระที่เข้าร่วมงานประกวดก็จะมี สายสมเด็จนะคะทั้งสามหลวงนะคะสายวัง
สายวังด้วย
แล้วก็บางขุนพรหมนะคะก็ในส่วนของทีมสมเด็จนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของหลวงปู่ทวด เหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังพระดินชินผงเนื้อกุแล้วก็ พระกิ่งรูปหล่อนะคะแล้วก็หลวงปู่ทิมนะคะในงานแทบจะ
อืม เครื่องรางเครื่องราง
ครบทุกสายเครื่องรางปิดตาเครื่องรางค่ะ แล้วแทบจะครบทุกสายแล้วนะคะในส่วนของงานประกวดที่ต้องการเป็นคนจัดนะคะก็ ครบวงจรในนั้นอยู่แล้วนะคะก็ถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจที่จะนำพระเข้ามาประกวดนะคะก็เรียนเชิญร่วมงานได้นะคะในวันที่30แต่เช้าเลยนะคะแต่เช้าเลยในส่วนของกล้อง1000x
ครับ
เนี่ยอาจารย์สิทธิชัยก็ยังรอให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องแล้วก็เนื้อหามวลสารในงานนะคะก็เจอกันค่ะที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ ก็ ทุกอย่างพร้อม เต็มที่ค่ะในงาน
ทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม
ครับ หนังสือยังมีเหลืออยู่ใช่ไหม
ก็เหลือประมาณ10 กว่าเล่มค่ะก็
ใครไปก่อนก็รีบนะฮะหรือจะโทรมาจองก่อนก็ได้
ใช่ ตอนนี้มีจองอยู่หลายเล่มอยู่นะคะก็เขียนจองไว้ให้อยู่นะคะก็เหลืออีกไม่กี่เล่มแล้วนะคะก็จะไปติดไว้ในงานถ้าช้าอดก็ไปเจอกันข้างหน้าเลยนะคะก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราเจอกันวันที่30พฤศจิกาที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะเราเจอกันแน่นอน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ